สวัสดีผู้เจอกันนะครับผมอยู่ช่อง อยู่กับช่องรีวิว mod แต่มารีวิว mod นะครับ ซึ่งช่องนี้ก็ทำเกี่ยวกับรีวิว mod นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมเออจะจะจะอะไรวะจะเขียนชื่อ mod จะเขียนชื่อแอปให้ดูว่ามันเป็นรูปร่างไงมันมี mod หลาย mod ครับ ซึ่งเวลาผ่านไปหนึ่งวันเรื่อยๆซึ่ง mod มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไม่หยุดเลย ผมก็ไปเจอ mod ปืนมาซึ่งมันเป็นมันเจ็บมันปืนมาโคตรเท่ไปเราจะมาเปิดกัน นี่ครับของที่เราจะมีนี่คือปืน ปืนปืน ปืนอันดับแรกอ้าวเขาไปไหนอ๋อของกู ของกูลืมไปว่าของกูอยู่นี่นี่หว่า โอ้ my god เนี่ยชมมันโคตรเท่ ว้าว โคตรเท่ว่ะปืนต่อไป ปืนมันหมด โอ้ยโคตรสมจริง อือหือโอ้โหสมจริงจัดๆโอ้โห แต่ละปืนมันจะเป็นยังไง เออ โอ้ อือหือ โอ้ยโคตรเท่โอ้ย อ้าฮะปืนปีศาจเออ โอ้เท่ จริง อันนี้เอาไปแหละ โอ้ปืนเท่แต่ว่าที่เราอยากรู้นั่นคือมันมีไข่ตัวอะไรสักอย่าง แบบเด็ก ซึ่งที่ไข่ที่เรามี มันมีไข่แค่สี่ฟองเท่านั้นเอง อ้าว อะไรวะ เอ๊ะ อ่ะ ไข่อะเออ อะว่าแต่ มาไข่ตัวต่อไป วิ่งใส่ โอ้ยโอ้โหดูมัน หืมโคตรแอะกาก เออตัวเหี้ยโอ้ยตีกูสักกระเด็นเลยเว้ย แกตีกูกระเด็นมาอ่านนี่ตายไปซะโอ้เป็นบอสด้วย มันนี่มันเออ โอ้ยพวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ยอ่ะอ่ะ เออโอ้ หืมอืมอืมอืม นี่แกเราจะหายจากการพวกมันซะ โอ้โหตีคุยกันเด็กละไอ้หน้า เออ เย้มันตายแล้วเว้ยโอเคเลยครับสกินนี้ประมาณนี้ครับ เออไม่ใช่ดีกว่าอันนี้คืออะไร ซึ่งมันมันมีแค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ mod ไว้ให้เลยนะครับ มาดิก็มึงทำมึงเดี๋ยวมึงพูดดิว่าจบคลิป ก็แค่แค่นี้ครับก็จบคลิปนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย